รบกวนเช็คก่อน
อ่า ธนาคารออมสินนะครับนะฮะ ก็ ใครมีเงินอยู่ในธนาคารออมสินเยอะๆนะครับแล้วก็ได้มาใหม่ก็มาฝากเยอะๆนะครับออมสินตะพานหินพิจิตรนะครับ ปีใหม่แล้วนะฮะตอนนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วนี่ครับยี่สิบหกธันวาคม แรม เอ่อสิบสองค่ำเดือนสองปีมะโรงนะครับนะฮะยี่สิบหกธันวาคมนะครับเหลืออีกไม่กี่วันจะสิ้นปีนะครับเห็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนี่คืองานมงคลงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหินนะครับนะ งานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ เอ้า มาหน้าร้านนะ คนเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหินนะฮะแห่มานะครับด้านหลังนะครับ นะครับขบวนเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ อ่ามา อ่าเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคนตะพานหินนะครับ นะนะ นี่คือขบวนกระถางธูปนะครับ กระถางธูปของเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะพานหินนะครับ ออกมา บริเวณตลาดตะพานหินนะครับเพื่อเป็น สิริมงคลให้กับชาวอำเภอตะพานหินนะครับนะเป็น มาให้ศีลให้พรให้อยู่ดีมีความสุขตามความปรารถนาของทุกท่านนะครับนะ อ่านี่ครับนี่ครับเจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่ นะครับก็แห่มาอย่างนี้นะครับนะ โอ้ยังยางยาวอยู่ข้างหลังก็มีครับหลังก็มีฮะ หลายองค์เลยครับเดี๋ยวผมจะดู ว่ามีองค์ไหนบ้างยังไม่รู้เลยครับนะแต่ว่าก็มีเจ้าพ่อ ไฉฉิงเอี้ยะนะครับเจ้าพ่อ กำเทียนไตตีเจ้าพ่อ มุกโจ้เจ้าพ่อปึงเถากงม่านะครับก็หลายองค์นะครับที่ผมจำได้นะครับ นะจำไม่ได้อีกหลายองค์จะต้องดูครับผม นี่คือคณะเองกอนะครับนะโอ้แต่ง ตัวเหมือนเองกอเลยนะครับนะโอ้ถ้าทางจะต้องมาเล่น สถานที่บ้านแห่งนี้นะครับ โอ้ ให้ พรร่ำรวยร่ำร อยมาอย่างดีนะครับนะ โอ้แต่งตัวสวยงามนะครับ อ๋อนี่คือคณะเอ็งกอตะพานหินนะครับนะมาเล่น มาแห่ เจ้าเมืองตะพานหินนะครับงานประจำปี ของอำเภอตะพานหินพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับณบริเวณนี้ก็จะมีเสาที่เห็นอยู่นั่นคือเสาที่มังกรทองจะมาขึ้นนะครับนะจะมาขึ้นเสาบริเวณตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวสักครู่คงจะมาขึ้นแล้วครับตอนนี้กำลังแห่รอบตลาดอยู่นะครับ อ้าวมามาโน่นกับขบวนนั่นแหละครับนะนู่นโอ้กำลังไป เข้าห้างร้านต่างๆที่เขาจัดพิธีนะครับนะ ครับด้านหลังจะทำการแสดงอ่าเป็นการแสดงของมังกรทองทำการขึ้นเสานะครับที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แรม สิบสอง ค่ำ เดือนสองปีมะโรงนะครับเป็นงานประเพณีงานงิ้วอ่ะงานประจำปีของอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ อ่า มังกรทองมาตอนนี้มังกรเงินขึ้นเสาก่อนนะครับนะเดี๋ยวชมสิครับ อ่ามังกรเงินกำลังทำการขึ้นเสาฮะขึ้นสู่ยอดเสาแล้วนะครับ อ่าน่าจะมีขบวนมังกรเงินขึ้นก่อนเดี๋ยวก็จะมีมังกรทองขึ้นตามนะครับอันนี้คือการแสดง งานงิ้วประจำปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ อ่าวันนี้นะครับโอ้ดูฮะแสดงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับอ่ามังกรทองขบวนแห่เจ้ารอบตะพานหินวันนี้นะครับ มา มาโปรดมาให้ศีลให้พรชาวอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ ครับนี่ฮะกำลังทำการขึ้นเสานี่คือมังกรเงินนะครับ อ่าสี่แยกบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกอเนกยนต์นะครับอยู่เลยสี่แยกหน้าสถานีรถไฟตะพานหินมานิดนึงครับตรงนี้เป็นร้านแว่นเจริญนะครับ โอ้ตรงนั้นโกดังฟู้ดมาร์เก็ต นะครับ นะศูนย์บริการ เอ่อมาตรฐานรถยามาฮ่านะครับโอ้ตรงนี้มังกร เงินขึ้นแล้วตรงนี้ก็ด้านหลังน่าจะเป็น สิงโตสิครับนะคณะสิงโต เดี๋ยวมาชมมังกรทองขึ้น มังกรเงินนะครับมังกร เสานะครับทำการแสดงที่ อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเรานะครับนะนี่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร ทำการแสดงมังกรเงินขึ้นเสาแล้วก็จะมีเอ้านะสิงโตทองเล่นนะสิครับนะโอ้ดูเข้าท่านะครับนะ นี่ โอ้ดูดูเข้าท่าเข้านะดูดูดีเลยนะครับนะ ครับโอ้ นั่นครับ นี่คือการแสดงนะครับ อ่ะดูเขา อ้าวโอ้ดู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  อ่าเข้าท่าเลยครับมา อ่าขบวนสิงโตขึ้นไปนะครับนะฮะสิงโต เอ่อสีทองนะครับนะ ก็จะเป็น อ่านี่ครับนี่ครับก็ต้องมีความสามารถนะครับต้องมีความสามารถในการขึ้น ด้านบนนะครับ อ๋อเป็นการฝึกซ้อมกันมาอย่างดีนะครับ อ่า อ้าวมีการพ่นไฟด้วยเหรอครับ อ้าว มีการพ่นไฟด้วยนะครับนะโอ้โหครับ โอ้ ด้านข้างก็จะมีขบวน เอ็งกอนะครับ ต่างๆล่อโกต่างๆนะครับ โอ้เอ็งกอร์พะบู้ มังกรทองขึ้นเสา เอา สิงโตทองมังกรเงินนะครับเอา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  เอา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  อ้าวลงไปแล้วนะครับอ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวก็คงจะขึ้นมาใหม่อีกรอบนะครับนะฮะนี่คือการแสดงงานงิ้วเจ้าพ่อเจ้าแม่อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรนะครับนะนี่บริเวณสี่แยกกลางเมืองตะพานหินนะครับนะ โอ้ อ้าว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 โอเค อ้าวขึ้นมา โอ้ เด็กรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยเขานำมาหัดมาฝึกโอ้เก่งมากนะครับเด็กๆเก่งมากๆ โอ้ ตีกลองสุดยอดเลยครับ กลองสุดยอดสุดยอด